ย้อนกลับเข้ามาภายในราช
เจ้าพี่
ฮะ
เจ้าพี่เนี่ยเป็นคนแปลกๆนะลูกอะยังหนุ่มยังแน่นถ้าเป็นตายแล้วเนี่ยขึ้นมาจะทำยังไงเจ้าพี่ละแก่แล้วทำไมไม่ไปเองศึกสงครามอะฮะ
อ้าว เธอพูดแบบนี้ไม่ถูก การที่จะเป็นกษัตริย์จะต้อง ออกไปเขาเรียกว่าประกาศชนะนุภาพ กับหัวเมืองเล็กน้อยใหญ่
เสด็จพ่อ
ลูกมันจะเป็นอะไรขึ้นมานะ
เสด็จแม่
อ้าว
กระหม่อมกลับมาแล้วพี่ค่ะ
สายัน
เป็นยังไงบ้างลูก
เป็นไงบ้างลูก
เอากลับมาแบบนี้ก็ปลอดภัยและที่สำคัญเรามีชัยต่อแสนหวีพี่ค่ะ
เป็นอย่างไรบ้าง อืมดีแล้วลูก
แล้วหรือบอกเสด็จพ่อ
ศึกครั้งนี้มีชัยชนะเอ
ถวายบังคมด้วยไหมคะ
เออ เดี๋ยวก่อนเบคะเสด็จพี่ มากันทั้งสองคนเนี่ยมีข่าวดีอะไรจะมาบอกแม่กับพ่อหรือเปล่า
เจ้าจะมา
กระหม่อม
เร่งงานวิวาห์หรือเปล่าลูก
งานวิวาห์ต้องเกิดขึ้นแน่แต่ว่ากระหม่อมอยากจะเอ่อจะเปลี่ยนคู่แต่งงานพี่ค่ะ
เปลี่ยนคู่แต่งงาน
ฟังลูกก่อน
หมายความว่าไงลูก
ก็คือก่อนที่ลูกจะมาเจอดวงใจเนี่ยดวงใจก็มีคนรักอยู่แล้วนั่นก็คือสนธยาเพื่อนของลูกเอง แล้วตอนนี้ลูกก็ไม่ได้รักกันแล้วด้วยลูกมีคนรักใหม่แล้วพี่ค่ะ
แสดงว่าเจ้าทั้งสองคนไม่ได้รักกัน
ถูกต้องพี่ค่ะ
เออ ถ้าในเมื่อเจ้าไม่ได้รักกันพ่อก็เห็นดีด้วยกับความรักของเจ้าเพราะฉะนั้นงานแต่งงาน
พี่ค่ะ
จะต้องมีการเปลี่ยนคู่
นั้นขอพระทัย
ไม่ได้ เสียงดังมาแต่ไกลเลยครับ
งานแต่งงานครั้งนี้ เอ้า
จะเปลี่ยนคู่แต่งงานไม่ได้
พ่อ
เพราะอะไร
ดวงใจลูกสาวของพระเจ้า ต้องแต่งงานกับราชบุตรสายันองค์เดียวนั้น
พ่อ ก็ได้ ถ้าพ่อต้องการแบบนั้นจริงๆพ่อฟังคำดวงใจให้ดีๆถ้าวันไหน
ดวงใจ
เป็นวันที่ดวงใจจะต้องแต่งงานจริงๆขึ้นมา วันนั้น จะเป็นวันที่พ่อ จะต้องเสียใจไปตลอดชีวิต
ดวงใจ
ใจ
ดวงใจ
เสด็จพ่อ
ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะลูก
เสด็จแม่เห็นไหมเนี่ย
แม่เขาจะต้องการ
เอ๊ะ
ลุงจะต้องการจะทำอะไรก็ทำเชิญ
หนีมา
เดี๋ยว
การเรื่องนี้ด้วย
อะไรกันเนี่ย
ท่านป้า ท่านป้าฟังก่อน มันหันมาด่าอีกแล้ว
สายัน
เสด็จแม่
จำไว้นะ ตั้งแต่เจ้ายังไม่ลืมตามาดูโลกแม่กำลังจ้างทำทุกอย่างให้เจ้าได้เป็นใหญ่ เพราะฉะนั้นอย่าขัดใจ